พูดไปใครจะเชื่อ เที่ยวต่างประเทศได้ในงบหลักพัน กับทริปฮานอย-ซาปา 4 วัน 3 คืน ที่ทั้งสวยทั้งคุ้ม วันที่ 1 เริ่มต้นทริปที่สนามบิน ถึงแล้วก็ไม่รอช้า ไปไหว้พระกันที่เจดีย์เฉินกัวก ต่อด้วยสุสานโฮจิมินห์ เจดีย์เสาเดียว เจดีย์หงอกเซิน กลางทะเลสาบฮวนเกียม แวะชมป้อมปราการหลวงทางลอง และเดินเล่นในย่านเมืองเก่าฮานอย ก่อนจะไปจิบกาแฟดูรถไฟวิ่งเฉียดหน้าที่คาเฟ่ริมรางรถไฟ และปิดท้ายวันแรกที่เมกาแกรนด์เวิลด์ฮานอย จบทริปฮานอยมุ่งหน้าสู่ซาปาเมืองในหมอกกัน วันที่ 2 เริ่มต้นวันที่ซาปา ด้วยการเดินเล่นที่ซันพลาซ่า อาคารสีทองโดดเด่นใจกลางเมือง ผ่านโบสถ์หินกลางเมือง สวนดอกไม้ฟานซิปัน แล้วนั่งกระเช้าชมวิวสุดอลังการบนยอดเขาฟานซิปัน ยอดเขาที่สูงที่สุดในอินโดจีน บ่ายนี้เช็คอินที่โมนาคาเฟ่ จิบกาแฟชมวิว ก่อนเดินตลาดกลางคืนช็อปเพลินทั้งของกินของฝาก วันที่ 3 จิบกาแฟยามเช้าพร้อมวิวหมอกที่เวียดเทรคกิ้งคาเฟ่ เช็คอินน้ำตกสีเงิน ช่องเขาโอกิโฮ และสะพานแก้วมังกรเมฆที่ทั้งสูงทั้งเสียว แต่คุ้มมาก ก่อนจะปิดท้ายด้วยหมู่บ้านกัดกัด เดินชมวิถีชาวบ้านแบบใกล้ชิดสุดๆ วันที่ 4 ก่อนกลับแวะหมู่บ้านตะวาน หมู่บ้านกลางหุบเขาที่มีนาขั้นบันไดสวยจนใจละลาย ก่อนขึ้นรถบัสกลับฮานอย เตรียมบินกลับพร้อมความทรงจำเต็มกระเป๋า นี่แหละทริปในฝันงบหลักพันที่ต้องลองเองสักครั้ง จองง่ายบริการครบจบที่เดียวกับ Min Huy Travel ทัวร์เวียดนามราคาถูกติดต่อสอบถามเพจได้เลย